อายาน อามยาเห็นเด็กๆบ้างไหมข้างนอกนะ
เออไม่เจอเลยครับท่าน
เช็คทั่วแล้วนะ
เออทุกที่แล้วครับ
ในส่วนข้างนอกล่ะ
เออไม่มีเลยครับ
ไปไปเช็คอีกที อายาน อามายา สาวิตาเช็คห้องครัวหรือยังเช็คทั่วหรือยัง
เด็กพวกนี้สร้างเรื่องจริงๆเลย
เห็นเด็กๆบ้างไหม
ไม่ไม่เจอเลย
เราจะกลับบ้านเรา ลุงลุงรักป้ามากกว่าเราเราไม่อยากจะอยู่ ที่นี่แล้ว พวกนั้นหายไปไหนนะ
ก็แค่แกล้งแหละมั้ง
มันไม่ใช่การแกล้งแน่ๆแซมเธอบ้าไปแล้วเหรอ มากับฉัน
ยาย
แม่เอานี่ <laughs> กินขนมหน่อยแล้วก็ให้พรเขาด้วยนะวันนี้เป็นวันดีของครอบครัวเรา
โอ้ยินดีด้วยยินดีด้วยนะ
แกนี่เก่งจริงๆเสือของพ่อ
อืม
เฮ้ย
อืม
แม่ ผมจะเรียกดีๆนะ
อืม
นี่คือโอกาสพิเศษเดี๋ยวเข้ารีบตกลงเรื่องการมั่นเลย
อ่ะใช่ใช่เอาเลย
คุณลุงคะคุณลุงลืมหนูไปได้ยังไง
โอ้โหหนูมานี่เลยลุงจะลืมได้ยังไงเล่าแม่ว่าแต่เธอเป็นเพื่อนของสินเหมือนกันกับเพื่อนของโรชนีนะแสดงว่าได้สองบทบาทเลย
เออใช่ใช่
โอ้ยลุงจะทำให้หนูอ้วนแน่
กินเลยกินเลยไม่อ้วนหรอกนะ
อยู่บ้านชาวปัญจาบทั้งที <laughs> พ่อจะโทรหาดีๆ
เออคุณลุงคะหนูคิดว่าป้าดีๆไปฮันนีมูนอยู่ทำไมเราไม่รอคุณป้าดีๆเขาสักหน่อยล่ะคะ เออมันอาจจะดีกว่าก็ได้ถ้าบอกข่าวกับคุณป้าเขาเองนะคะ
เออไม่ล่ะไม่เลย รอไม่ไหวแล้วเราจะบอกกับธุรคาตอนเธอกลับมาแล้วก็เรื่องแต่งงานทีเดียวเลยล่ะ
ใช่ใช่ใช่เลย อืม ซิมมี่ ลูกคุณจะแต่งงาน กินขนมหน่อยนะ
แม่ครับ งานฉลองพวกนี้ ช่วงเวลาเหล่านี้ จะไม่สมบูรณ์ถ้าไม่มีแม่ ตั้งแต่เด็กจนตอนนี้ ผมขอพรจากแม่มาตลอดเพราะว่าแม่คือคนที่ผมเคารพแล้วก็รักมาตลอดเลย ทุกอย่างจะว่างเปล่า ถ้าไม่มีแม่ และเมื่อโรชนีกับผม มาเริ่มชีวิตใหม่กันอีก มันสำคัญกับผมมากเลยถ้าแม่ไม่ให้พรผมผมไม่ยอมหรอก ลืมทุกอย่างเถอะแม่ ลืมอดีตเถอะ นะ
คุณย่า
ดูสิคิดถึงโรชนีโรชนีก็มา
โอ้ ขอให้โชคดีนะจ๊ะ
โอ้อย่าอย่าไม่ต้องแตะเท้าพ่อมาให้พ่อกอดทีมา
เออ
นี่เป็นวันที่พ่อมีความสุขมากที่สุดเลย ลูกสาวของพ่อได้กลับบ้าน เอานี่กินขนมหน่อย
แม่คะ เราลืมทุกอย่างแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม แม่เคยเป็นแม่หนูไม่ใช่เหรอ แม่เคยทำพิธีให้หนูนะ ลืมทุกอย่างเถอะนะคะ ขอโทษด้วยนะเด็กๆแม่ทำผิดไปเองขอละค่ะแม่ อย่าขอโทษเลยนะ อย่าร้องนะคะ ตอนนี้แม่ลูกกลับมาดีกันแล้ว เราไม่ต้องการอะไรมากกว่านั้น อืม
เดี๋ยวกันนะเอาขนมมาหน่อยสิเราจะป้อนแม่เอง
อ๋ออ๋อใช่ <laughs>
เอานี่โรชนี กินซะแม่ <laughs> อืม เธอหายไปไหนนะ นี่แม่เธอทำตัวแปลกๆมาสองสามวันแล้วอ่ะมิชา มิชา มิชา
เออคุณครับเห็นเด็กๆพวกนี้ไหม ไม่ครับไม่เห็นเลย เด็กๆหายไปไหนนะตอนนี้
ใจเย็นยัช เดี๋ยวเราก็หาเจอ ฉันว่าพวกเขาต้องวางแผนประท้วงเธอนั่นแหละนะ
บ้าไปแล้วเหรอไม่เห็นเลยว่าเด็กๆไม่ได้ล้อเล่นนะเด็กๆหายไปจริงๆนะ ถ้าเธอไม่เข้าใจก็กลับบ้านไปเลยนะแซม แซม ฮัลโหล
โหลครับคุณยอด
ครับ
เราเจอเด็กสองคนที่สนามบินครับ ผมเห็นชื่อของคุณอยู่ที่กระเป๋าพวกเขาด้วยครับ
เออครับครับชื่อของพวกเขาอายานกับอามายาใช่ไหมครับ
อ๋อเด็กๆตัวคนเดียวนะครับดูกลัวมากรีบมาเลยนะครับ
เออขอบคุณครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมจะไปตอนนี้เลยทันทีเลยนะครับดูแลเขาทีนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของเราแล้ว ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยในอีกไม่นาน
เธอมองดูรูปอยู่คนเดียวเหมือนกับเธอจะเครียดมากด้วยอ่ะอืม
สิทธิ์ สิทธิ์นี่ไม่ตลกเลยนะไม่ตลกเลยอะสิทธิ์นี่
เธอปิดบังอะไรกับฉันเนี่ยยายอ้วน
สิทธิ์เอารูปขึ้นมานะสิทธิ์สิทธิ์สิทธิ์คืนรูปฉันมา
นี่ ไม่รู้สึกผิดบ้างหรือไงเนี่ยเฮ้ย
สิทธิ์มันไม่ตลกเลยนะสิทธิ์เดี๋ยว
น่าละอายจริงๆเลย
นี่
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 นี่ฉันไม่ให้หรอกนะฉันไม่ให้ฉันไม่ให้
เอารูปฉันคืนมานะ
นี่ฉันจะไม่คืนเธอหรอกนะ ฉันคืนแน่เลยแต่เธอปิดบังความจริงขนาดนี้เออนี่เออ
นี่ อย่าทำเป็นเล่นสิ
เธอไม่เคยบอกความจริงฉันเลยไม่รู้สึกผิดบ้างหรือไงอะฮะเอาไปเลย
อืม มีอะไรเหรอ นั่นรูปใครเหรอ
ถามฉันทำไมเล่ามิชาอยู่นี่มองรูปแล้วก็ถามเธอสิถามเลย
อา อืมเกิดอะไรขึ้นน่ะ
นี่เธอนี่กวนประสาทตลอดเลยนะ
อืม
ทำเซอร์ไพรส์ฉันเสียหมดเลยอะ เฮ้ย นี่คือนิวแฟนฉันเอง
โอ้โหแฟนเหรอ
ก็ใช่นะสิ
ไม่เป็นไร แต่ทำไมไม่ยอมบอกเราล่ะ
เราเจอกันที่ออสเตรเลียเราคบกันมาสักพักแล้ว ฉันอยากจะแนะนำเขาให้พวกเธอรู้จักคืนนี้น่ะเราอยากจะกินมื้อค่ำกันแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์พวกเธอแต่ว่าสิทธาคุรณาทำแผนของฉันพังหมด
ขอโทษทีนะฉันไม่รู้ว่าเธอวางแผนเซอร์ไพรส์อ่ะ ฉันขอโทษทีนะให้อภัยด้วยนะฉันขอโทษ
เห็นเธอสองคนมีความสุขกันมากขนาดนี้ฉันก็เลยคิดว่า ฉันควรจะจริงจังกับแฟนสักทีน่ะ
โอ้พระเจ้า มิชา ฉันดีใจกับเธอมากเลยนะ ความสุขขนาดนี้ฉันดีใจจริงๆ เรายินดีด้วยนะ เราจะได้เจอนิวคืนนี้ใช่ไหม
ใช่เราได้เจอนิวคืนนี้ที่จริงเธอสองคนก็จะได้เจอเขาด้วยนี่ฟังฉันนะ
อืม <laughs>
ฉันมีเอ่อเรื่องจะบอกเธอ
ยินดีต้อนรับนะสาวๆ เธอสองคนทำให้ฉันรอนานเหลือเกิน เธอสวยดีนะ
ขอบคุณนะ
แล้วเธอ เธอไม่สวยเลยอ่ะ
เงียบไปเลยฉันสวยพอๆกับเมียเธอนั่นแหละ
แน่นอนฝันไปเถอะนะนั่งก่อน มานี่มา แล้วนิวของเธอล่ะ
เออเดี๋ยวก็คงมาแหละเออแต่ว่าสิทธิ์ สัญญากับฉันนะขอล่ะทำตัวดีๆหน่อย อย่าทำตัวไม่ดีล่ะ
ฉันจะพยายามนะแต่เธอเชื่อฉันไม่ได้หรอกนะรู้ใช่ไหม
อืมฉันรู้ดีแต่นั่นแหละปัญหา
คนนั้นเหรอ อืม
นิวนี่คือเพื่อนรักตอนเด็กของฉันสิทธาหรือว่าสิทธิ์
ไงสิทธิ์ยินดีที่ได้เจอ
สวัสดี
และนี่คือนิว นิวเออนี่คือโรชนีโรชนีนี่คือนิว
โอ้สวัสดีโรชนี
สวัสดี
แล้วก็โรชนีเป็นคู่หมั้นของสิทธิ์น่ะ
โอ้ดีเลย ยินดีที่ได้เจอนะ นั่งกันไหม
เออได้ได้นั่งเลยนั่งเลย
มิชาพูดถึงคุณสองคนมากนะที่จริงผมก็ได้ยินเรื่องคุณสองคนจากปากมิชานั่นแหละ
ว่าไงนะแต่เราไม่เคยได้ยินเรื่องของนายเลยอ่ะ อืม
<laughs> เขาหมายความว่าเราอยากจะรู้จักคุณมากขึ้นนะเจอกันตอนไหนรู้จักกันได้ยังไงอ่ะเนอะ
แล้วนายไปเจอกันที่ไหนมาฮะ
เออออสเตรเลีย
เอ่อในอินเดีย
ที่ไหนกันแน่
ทำไมไม่บอกพวกเขาล่ะว่า
เออคือครั้งแรกน่ะนิวเจอฉันที่สนามบินที่นี่ที่อินเดียแต่ว่าฉันไม่เห็นเขา หลังจากนั้นที่ออสเตรเลียเขาก็ตามฉันเราเจอกันที่นั่นแหละ แต่เขาชอบคิดว่าเราเจอกันที่อินเดียแต่ฉันว่าเราเจอกันที่ออสเตรเลียมากกว่า
ใช่เลยสิทธิ์เป็นรักครั้งแรกเลยนะ ฉันตามเธอไปจนคบกันถึงทุกวันนี้ด้วยกัน
<laughs> รักแรกพบเหรอนี่เมาหรือไงเหรอ
สิทธิ์พูดให้มันดีๆหน่อยปากไม่เคยดีเลยนะ
เอออ๋อ เมนูเครื่องดื่มจะดื่มอะไรดี
เออขอเป็นน้ำมะม่วงสองแก้ว
แต่ว่า มิชาแพ้มะม่วงนี่
อ๋อใช่คือว่าที่จริงแล้วฉันลืมนะว่าเธอแพ้มะม่วง
ไม่เป็นไรหรอกน่าเขาก็ชอบลืมแบบนี้แหละ เธอรู้จักฉันตั้งแต่เด็กนะ แต่ว่าเขาไม่ใช่สักหน่อย ไม่เป็นไรหรอก เธออยากดื่มน้ำมะม่วงที่ชอบ เธอก็ดื่มไปเถอะ เดี๋ยวฉันสั่งอย่างอื่นเอง เออเออฉันขอชาเย็น
โอเค เอ่อ น้ำมะม่วงแล้วก็ ชาเย็นแล้วก็เธอเอาอะไรนะ
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้นั้นขอน้ำเย็น ขอบคุณมาก
เออนิว วางแผนไว้ยังไงบ้าง
อ๋อแผนเหรอเออที่จริงขอบคุณมากนะเพราะว่าพวกนายมิชาเลยยอมแต่งงานกับฉันเราจะมั่นกันแล้วก็แต่งงานกันหลังจากนั้นเลย เออเสร็จฉันขอปรึกษาเรื่องสถานที่จัดงานหน่อยนะสำหรับเอองานมั่นนะ
สถานที่เหรอ
ใช่
เพื่องานมั่นเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันนึกออกแล้วนะ ทำไมเราไม่มั่นด้วยกันล่ะวันเดียวกันเลยด้วย มันน่าจะสนุกแน่ๆมิชาช่วยเรามามากนะทำไมเราไม่ตอบแทนมิชาหน่อย
เออแต่พวกเธอจะมั่นกันพรุ่งนี้นี่นะ
ยากตรงไหนเราจัดการได้
แต่ว่ากันตามตรงแล้วมันก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันนะ ที่จริงทุกอย่างที่มิชาทำเพื่อเรามาตลอด เราก็ควรจะตอบแทนเธอบ้างนะ ดีเลย เรามาฉลองกันดีกว่า
เชียส
เชียส
แด่การมั่นของเราพรุ่งนี้
โห สนุกมากเลย
เยี่ยมเลย จะไปไหนกันเปลี่ยวๆนะ
เราไปตรงได้นะเอาไหม ไปเที่ยวกันไหมน้อง
แบ่งให้เราคนหนึ่งสิ
สวยขนาดนี้ขอคนหนึ่งสิ
อืมคนนี้ของเรา
คนที่สวยสุดๆเลยสวยพอๆกันเลยชอบมากเลย
เฮ้ยอย่าแต่ต้องคนนี้คนนี้ของฉัน นี่น้องสาว
เฮ้ย
นี่สิทธัต
อย่าแต่ต้องเธอ
นี่
อย่ามา
นะ
เดี๋ยวนะ
แตะต้องตัว
อืม
นี่
ฉันนะ
คนนี้ของฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพวกเธอต้องการอะไรเงินเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่นี่นี่
นี่อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ
นี่หยุดสิทธัตสิทธัตเอากระเป๋าตังค์มาสิทธัต
เฮ้ย
เฮ้ย
เอากระเป๋าตังค์มาสิเอากระเป๋าตังค์มานะให้เงินพวกเขาไปเท่าที่ต้องการเลยเอานี่
ไม่ดีไม่เอาเราต้องการเธอเฮ้ย
นี่
เฮ้ย
อืม
นี่ปล่อยนะนี่
อืมมานี่สิ
สิทธัตสิทธัต
ปล่อย
ไอ้
ไม่นะ
เถอะนะ
บ้าเอ้ย
นี่
เฮ้ยไปเที่ยวกับพี่ดีกว่า
นี่อย่านะนี่สิทธัต
ถอยไป
อืมนี่ปล่อยเธอนะ
นิว
นี่
ปล่อยเธอ
นิว
โอ้โอ้
นิว
เฮ้ย
นิว
เฮ้ยอืม
เฮ้ย
โอ้
สิทธัต
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้
เฮ้ย
โอ้ อืม เออ โอ้ โอ้
นิว นิว
เฮ้ย
โอ้ เฮ้ยอืม โอ้
สิทธานี่ปล่อยนะ
โอ้ นี่
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ เฮ้ย
สิทธา
อืมฮะ เหี้ยโอ้โอ้ โอ้
นิว
นิว
โอ้ โอ้ โอ้
นิว
โอ้ยโอ้
นิว สิทธิ์
นิว
นิว นิว
มิชา
มานี่
เฮ้ย
เลยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
สิทธา
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย เอาตัวมา เอาตัวไปอย่าดิ้นนะ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อู้
เฮ้ย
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 มิชา
ช่วยด้วย
โรชินี
เฮ้ย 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 จัดการมันเลยจัดการมัน
ทำเป็นฉลาดนักใช่ไหม
เฮ้ย
ไม่ ไม่นะ
มันลงไปนะ
สิทธา สิทธาช่วยฉันด้วยสิทธา
มิชา
สิทธาช่วยฉันที ช่วยฉันด้วย
คิดว่าเป็นพระเอกหรือไงอะฮะ
สิทธาลุกขึ้นช่วยฉันด้วย
สิทธาลุกขึ้นมิชา
สิทธา ปล่อยฉันนะ
มิชา ไปเถอะไปไป
ตัวไป
สิทธา
บอกแล้วให้มากับเราดีๆ